ผลงานใหม่จากเหล่าเดอะสตาร์
คนที่ใช่เขาก็ไม่รักเรา คนที่รักเขาก็ไม่ใช่
แก้มเดอะสตาร์
บอกหน่อยคนกลางอย่างฉัน
กับซิงเกิล คนที่ใช่ก็ไม่รัก
ต้องทำยังไง
คนที่รักก็ไม่ใช่ที่สุดของเสียงร้อง
ฉันคือคนตัดสินใจ
กับเรื่องราวเจ็บลึกโดนใจอีกหนึ่งเพลงคุณภาพที่ใช่
แต่แล้วจะเลือกใคร
จากแก้มเดอะสตาร์
สุดท้ายคนปวดใจก็คือฉัน
แล้วก็มาถึงการเลือกเพลงสำหรับการแข่งขันในวันเสาร์นี้กับโจทย์เพลงคู่กับศิลปิน และเพลงจากละครเวที ซึ่งพวกเขาก็ได้เลือกเพลงของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะนำเสนอต่อพี่ๆที่ปรึกษาเพื่อความเหมาะสมและความลงตัว ใครจะได้ร้องเพลงอะไร และใครจะได้คู่กับศิลปินคนไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
คราวนี้โจทย์ของอาทิตย์นี้ก็คือสองเพลงนะครับเรามาว่ากันถึงเรื่องเพลงละครเวทีก่อน มันคือเคยดูละครเพลงบ้างไหมพวก musical อะไรพวกเนี้ย
ส่วนมากดูภาษาอังกฤษอะค่ะ
เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องเอ่อมาม่าเมีย
มามามิยา
ส่วนมากน้องเคยดูแบบของฝรั่งค่ะมาม่าเมียแล้วก็ Cats แล้วก็ Phantom of the Opera ค่ะ เอ้ยบัลลังก์เมฆเคยดูตอนเด็กๆค่ะนานมาแล้วจำไม่ได้ว่าอายุกี่ขวบแต่เคยคิดว่าเคยนะคะมันคุ้นมากเลยค่ะเพราะเรารู้จักแบบทั้งอัลบั้มเลยค่ะ
ค่ะเนี่ยคราวเนี้ยจะสำคัญตรงที่ละครเวทีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะตรงข้ามกันนดอย่างสิ้นเชิงคือเราต้องทิ้งความเป็นตัวของตัวเองออกไปหมดเลยเราต้องสวม บทบาทของนักแสดงคนนั้นนี่คือโจทย์ที่พี่ว่ามันน่าสนใจมากเพราะมันจะเป็นการพิสูจน์ว่าเราจะก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินได้ขนาดไหนในการที่แบบเพราะถ้าศิลปินถ้าสมมติเป็นนักร้องอย่างเดียวโอเคอ่ะมันก็แต่ถ้าหากว่าเกิดมีความสามารถด้านการแสดงได้ด้วยหรืออะไรต่างๆหรือสามารถไปเล่นละครเพลงพวก musical ได้ด้วยเนี่ย เราต้องทิ้งตัวตนเราเพื่อไปสวมบทนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะครับและโจทย์ของละครเวทีเนี่ยพี่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันจะสนุกมันทำให้เราสนุกขึ้นว่าแบบเออเฮ้ยเป็นโอกาสที่เราจะได้สลัดหลุดจากภาพ ภาพที่ที่คนดูรู้สึกซ้ำๆอะไรเงี้ยไปลองดูว่าเป็นตัวอีกเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วเราจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะครับ
คือตั้งแต่วีคที่แล้วเราก็กังวลเรื่องภาพซ้ำมาแล้วค่ะก็วีคนี้ก็คิดว่าไม่น่าซ้ำเลยค่ะ
ทีนี้เพลงละครเวทีที่นดเลือกมาเนี่ยนะครับมีอยู่สองสามเพลงที่พี่รู้สึกชอบนะครับแล้วรู้สึกว่า เพราะด้วยก็คือเพลงที่หนึ่งที่ชอบคือเพลงฉันทำผิดเอง
ค่ะ
นะครับจากเรื่องบัลลังก์เมฆ แล้วก็แถมให้อีกเพลงคือเพลงคนไม่สำคัญ เอ่อเอ่อจากเรื่องบัลลังก์เมฆเหมือนกันนะครับแต่ก็คืออยากฟังอันแรกก่อนเพราะว่าอันแรกเนี่ยเมื่อกี้ปรึกษาพี่แหม่มแล้วก็น่าจะเพราะดีน่าจะดี ก็พอจำได้โอเค
ได้
ทุกวัน แอบมองด้วยรอยน้ำตา และอยากกลับคืนกลับมา เหมือนเก่า
เป็นเพลงช้ามากๆที่แบบต้องแบบใช้อารมณ์เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไม่เคย ไม่เคยมาก่อนค่ะพอฟังเพลงเนี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบอะแล้วก็ จะพยายามร้องอยู่ตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็ฝันว่าเอ้ยสักวันหนึ่งอยากลองดูนะ
ทำให้เธอเข้าใจ กับสิ่งที่ทำลงไป มากมาย รู้และรู้ว่าในที่สุด ก็คงไม่มีผู้ใด จะรักจะดีเท่าเธอ
ดนตรีอะค่ะมันฟังพอเท่านี้ก็ไปเท่านี้แล้วมันรู้สึกเอ้ยใช่ใช่เหมือนกับว่าอารมณ์มันตามไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
อยากทำให้เธอหันมา อยากทำให้เธอเข้าใจ กับสิ่งที่ทำลงไป มากมาย
ค่ะแต่มันยากมากเลยค่ะเพลงนี้มันเนื้อหาด้วยโน้ตด้วยอะไรเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนแบบเหมือนกับเปลี่ยนคีย์นิดนึงด้วยอย่างเงี้ยมัน แล้วมันต้องบิ้วมันต้องโอ้ยยากมากเพลงเนี้ยค่ะก็เสียวๆเหมือนกันค่ะ
ฉันสูญเสียอะไรที่ดี มากมายไม่ใช่เพราะฟ้ากำหนดเอาไว้ แต่ฉันทำผิดฉันทำผิดเอง
ยากมากค่ะ
ละครเพลงละครเวทีมันไม่ใช่ว่าต้อง power เต็มที่ตลอดเวลาจริงๆมันคือใส่อารมณ์มากกว่า อารมณ์ใช่คือถ้าเกิดน ตีเป็นเศร้ามันก็ได้คือเป็นตัวแสดงแบบเรื่องนี้ฉันเป็นแบบคนที่อารมณ์หม่นหมองเศร้าสร้อยก็ก็ไปได้หรือว่า เป็นคนแบบรุนแรงก็ไปอีกแบบหนึ่งมันอยู่ที่ว่าเดี๋ยวต้องตีความซึ่งก็จะมีครูเต้ยและจะมีเราจะมีครูที่ ค่อนข้างเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องละครเพลงเนี่ยมาสอนให้รวมทั้งจะเปิดซีนของเพลงเนี้ยให้ดูด้วยว่าเขาตีความยังไงเป็นการศึกษากันซึ่งพี่ว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เออเออลองดูอะไรที่ใหม่ๆนะครับ เพลงเนี้ยดี
ก็ก็ดีนะคะเพราะเราก็คุ้นเคยใช้ได้
ดีไหมน่าน่าจะคุ้นที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคงั้นเราเอาเพลงนี้แหละดีไหมเออ
โอเคค่ะ
เนื้อหาดีเมโลดี้เพราะด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันดูนะครับงั้นเราฉันทำผิดเองนะครับอือฮึจ้ะทีนี้มาถึงโจทย์เพลงคู่ ที่ว่า จะหาคนที่ตัวเท่านดนี่แหละให้ให้ลองดู เอแต่แบบจะได้เป็นอยู่บนเวทีจะได้เหมาะกันดีนะคะ ก็คือตกลงพี่จะให้นดลองคู่กับพี่ป๊อปแคลอรี่บาบลา
โอ้ย
เห็นว่าตัวเท่ากันเลย อยู่บนเวทีคงจะแบบว่า <laughs> นะครับเพลงพี่ป๊อปเคลลี่บาบาซึ่ง ก็เลยจะเลือกเพลงของพี่เขาด้วย มันมีเพลงคู่อยู่เพลงหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธออ่าซึ่งพี่ป๊อปร้องคู่กับพี่ดาโดฟินก็คือจะให้นทร้องคู่กับพี่ป๊อปเพลงนี้ดีไหมชอบไหม
พี่ดาค่ะ ชอบมากค่ะ
เออแล้วเพลงนี้ก็ชอบด้วยใช่ไหมเออดีแล้วฮะก็คือตกลงเพลงนี้นะครับโอเคเอาเพลงนี้นะครับขอบคุณครับเรียบร้อยค่ะขอบคุณครับ
ชอบมากค่ะ ชอบค่ะเป็นนักร้องชายที่นทชอบที่สุดเลยมั้งคะเสียงเขา มีเอกลักษณ์อะค่ะแล้วเขาเป็นคนเสียงอบอุ่นเสียงฟังแล้วแบบสบายแล้วก็ คือเขาไม่ต้องใช้พลังมาเยอะเลยแต่เขาแค่แบบออกมานิดนึงมันก็แบบ มันมัน มันรู้สึกอะค่ะคงกระโดดก่อนค่ะ
อ่ะโจทย์ของอาทิตย์นี้นะครับก็คือเป็นโจทย์เพลงละครเวทีกับเพลงคู่ของกับศิลปินนะครับเรามาเลือกโจทย์เพลงละครเวทีกันก่อน
หนูอยากดูละครเวทีที่แบบมีเพลงยังไม่ยังไม่ได้เคยไปดูสัมผัสจริงๆเลยค่ะหนูเคยดูแต่เป็นแผ่นค่ะของพี่เบิร์ดค่ะอโลคาค่ะนอกนั้นหนูก็ยังไม่เคยดูที่แบบเป็นแบบมีร้องเพลงด้วย
ก็เพลงละครเวทีก็ความแตกต่างจากอาทิตย์ที่ผ่านๆมาคือมันเป็นเพลงที่ต้อง มีการตีความ ถ่ายทอดอารมณ์และมีการรับบทเป็นตัวละครตัวนั้นคือมันจะไม่ใช่เป็นกวางทั่วๆไปมันจะต้องเป็นเหมือนกวางไปรับบทของตัวละครในเรื่องนะครับซึ่งเคยดูมิวสิคลนะครับที่เป็นละครเพลงเนี่ยเคยต้องไหม
หนูเคยดูแต่พี่เบิร์ดค่ะ
เรื่องเรื่องอะไรคะ
เรื่องอโลคาค่ะ
อ๋อจากที่คล้ายๆกันมูดอย่างนั้นนะก็คือแบบ การเวลาถ่ายต้องการถ่ายทอดอารมณ์หรือระเบิดอารมณ์หรือสื่อสารอะไรเงี้ยมันจะออกมาเป็นเพลงซึ่งแต่ว่ามันก็คือต้องอยู่ใน character ก็คือในอโลคาก็ไม่ใช่พี่เบิร์ดร้องเพลงจะจะเป็นตัวละครที่พี่เบิร์ดรับบทร้องเพลงนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยพี่ชอบที่สุดเลยคือเพลงแรกที่ที่กวางเลือกมานะครับคือเพลงบางสิ่งจากเรื่องทวิภพเนี่ยน่าสนใจมากไม่ยากเกินไปนักด้วยแล้วก็มีโอกาสให้สื่อสารอารมณ์ได้เยอะเพราะว่ามันมีเรื่องราวอยู่ในเพลงเยอะ เดี๋ยวก็เลยอยากจะให้ลองลองร้องเพลงบางสิ่งให้ฟังนิดหนึ่ง
หนูเขียนมีแม่นาคมีทวิภพค่ะ แล้วก็มีฟ้าจรดทรายค่ะ เหมือนมีบางสิ่งเหมือนมีบางอย่าง นำทางให้เราเข้าไป เพื่อเจอบางสิ่งที่รอหัวใจ ให้เราเดินทางเข้าไป พบเจอ ของใจ อาจมีใครรออยู่ทางนั้นให้เขำตอบนี้
เพลงนี้ดีมากเพราะว่าเมื่อกี้ฟังดูเนี่ยมันมีได้โชว์เยอะเพราะว่าประโยคมันจะเป็นคำเปิดๆเยอะเพื่อให้เราโชว์คือคือเพลงละครเวทีเนี่ยมันจะต้องแบบมันก็คือแล้วแต่อารมณ์ของตัวละครตัวนั้นว่าจะสื่อสารเรื่องราวเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับคือในในเพลงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ตัวละครคือจากในเรื่องทวิภพเคยรู้เรื่องทวิภพไหม
เคยรู้ค่ะ
คือมณีนางเอกชื่อมณีจันทร์มณีจันทร์จะได้แบบเดินทะลุกระจกเข้าไปเข้าไปสู่ อดีต ยุครัชกาลที่ห้าอะไรเงี้ยเลยเข้าไปเจอคุณหลวงไปเจอไปเจอเรื่องราวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเพลงเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ ก่อนที่จะเข้าไป แต่ทะลุมิติเข้าไปมันจะมีเหมือนกับมีลางสังหรณ์มีเสียงมีมีอะไรมีอะไรต่างๆมาทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วรู้สึกแบบถูกดึงดูดให้ให้ไปหากระจกนี้อะไรอย่างเงี้ย นั้นคือเดี๋ยวเวลาถ้าคือคือเพลงเนี่ยมันน่าสนใจแล้วก็คือเดี๋ยว เวลาช่วงอาทิตย์เนี้ยเราจะมีการเปิด ดี วี ดี ของเรื่องเนี้ย
อยากดูค่ะ
ของโดยเฉพาะฉากเนี้ยโดยเฉพาะฉากเนี้ยให้ดูเพื่อที่จะดูว่าตัวละครเขา มีอารมณ์ยังไงเขาต้องการสื่อความหมายอะไรนะครับแต่ไม่ใช่ให้ก๊อปเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าถ้าหากกวางเป็นมณีจันทร์
ค่ะ
กวางจะรู้สึกยังไงกวางจะแสดงออกมายังไง
หนูว่ายากค่ะก็ก็ก็ musical ไงคะ
เหมือนมีบางสิ่งเหมือนมีบางอย่างนำทางให้เราเข้าไป
หนูชอบภาษา เหมือนนางเอกแบบว่ากระโดนเหมือนกระจกอะไรกำลังเรียกอะไรสักอย่างนะคะความรู้สึกเขาอะค่ะแปลกๆเหมือนมีอะไรที่ที่สะกิดใจเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ
อาจจะมีใครที่ใจฉันรอ
เหมือนความพิเศษข้างในมันมีมากกว่าหนูไม่รู้สิคะว่าจะพูดว่าแต่ว่าหนูเวลาดูแล้วมันรู้สึกอะค่ะ
แล้วก็น่าสนใจดีหน้าตาเขาก็ดูเหมาะจะเป็นนางเอก musical ดีนะ
ไซมินิ
อืมเดี๋ยวไม่เป็นไร ดีไหมครับชอบเพลงนี้ไหม
ชอบ
เออเพราะว่าเพลงนี้ได้โชว์ด้วยแล้วก็น่าจะได้ถ่ายทอดอารมณ์ได้คือมันต้องต่างจากโจทย์เพลงอื่นๆเลยแหละมันต่างจากที่กวางเคยเพราะว่าอันอื่นเนี่ยมันอาจจะอิสระได้ ตีความโดยอิสระแต่อันเนี้ยมันจะค่อนข้างมีกรอบบังคับนิดหนึ่งว่าเราคือมณีจันทร์ นะครับซึ่งก็น่าสนใจดีนี่ไหมงั้นเพลงนี้นะเพราะเพลงอื่นเท่าที่พี่ดูเนี่ยก็ไม่สู้เพลงนี้ไม่ได้เพลงนี้เหมาะสมสุดนะครับงั้นกวางร้องเพลงบางสิ่งนะคะ
ดีค่ะ ค่ะ
อือฮึโอเค ทีนี้มาถึงโจทย์เพลงคู่กับศิลปิน กวางเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าดูจากศักยภาพดูจากความเหมาะสมอะไรแล้วเนี่ยมีศิลปินคนหนึ่งอยากให้ร้องคู่ด้วยก็คือ พี่อยากให้ร้องคู่กับพี่เป๊ก เป๊กผลิตโชค
ชอบค่ะ
นะครับและเพลงพี่เป๊กที่เพราะมากอยู่เพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงฮิตด้วยและน่าจะเป็นเพลงเอามาทำเป็นเพลงคู่แล้ว work มากคือเพลงไม่มีใครรู้ เคยได้ยินป่ะ
อ๋อค่ะเคยได้ยินค่ะ
เออ
จะเหลือเหรอคะ <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะก็ก็เวลาปลื้มเวลาหนูปลื้มใครหนู ไม่รู้สิคะมันเหมือนแบบนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ข้างในมันจะแบบ เฮ้ยปลื้มมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเขินได้ค่ะตอนนี้หนูไม่รู้ค่ะมันยังไม่ถึงเวลานั้นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าดีใจ
ดังนั้นกวางร้องคู่กับพี่เป๊กนะครับในเพลงไม่มีใครรู้นะครับโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ